มาดูความคืบหน้าในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์เฟสที่ 2 ตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายให้กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE นะครับร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ครับโดยล่าสุดเนี่ยนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE ก็ได้มีการเปิดเผยถึงผลการดำเนินงานเฟสที่ 2 ก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคม 67 ที่ผ่านมานั่นเองครับว่ามีผลการดำเนินงานดังนี้ครับอย่างแรกนะครับก็เป็นเรื่องของการปราบปรามจับกุมอาชญากรรมออนไลน์มีการจับกุมคดีออนไลน์รวมทุกประเภทนะครับกว่า 2,200 กว่ารายเลยครับจับกุมคดีเว็บพนันออนไลน์กว่า 991 รายครับจับกุมคดีซิมม้าบัญชีม้า 199 รายครับและเว็บผิดกฎหมายกว่า 15,000 รายการครับปิดเว็บพนันกว่า 6,400 กว่ารายการครับมีการแก้ไขปัญหาบัญชีม้าระงับบัญชีม้าแล้วกว่า 800,000 บัญชีเลยครับการแก้ไขปัญหาซิมม้าระงับหมายเลขโทรออกที่โทรเกิน 100 ครั้งต่อวันจำนวน 42,000 กว่าหมายเลขครับและมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของเสาโทรคมนาคมผิดกฎหมายโดยทางกสทช.ครับได้สั่งการให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตทำการตรวจสอบการให้บริการบริเวณชายแดนครับให้มีการรื้อถอนและปรับทิศทางหรือว่าลดกำลังส่งสายอากาศให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 ที่จะถึงนี้ครับส่วนการแก้ไขกฎหมายนะครับก็จะแก้ไขกฎหมายพิเศษแบบเร่งด่วน 3 ประเด็นครับก็คือการปรับปรุงกฎระเบียบแนวปฏิบัติเพื่อป้องกันการโอนเงินผิดกฎหมายและการแก้ไขปัญหาการซื้อขายสินค้าออนไลน์แบบ COD นั่นเองครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเพิ่มบทบาทให้ผู้ให้บริการมีการหารือกันนะครับถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ครับกับทางบริษัท LINE บริษัท Meta และ X ครับมีการปิดกั้น URL ที่ผิดกฎหมายแบบเชิงรุกครับสุดท้ายนะครับก็จะมีการบูรณาการข้อมูลโดยการลงนาม MOU ว่าด้วยการเปิดเผยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลครับโดยศูนย์ AOC 1441 ครับโดยรวมแล้วเนี่ยผลการดำเนินงานในเฟสที่ 2 นี้ก็ประสบความสำเร็จครับมีการจับกุมผู้กระทำความผิดและปิดกั้นเว็บไซต์ผิดกฎหมายเพิ่มมากขึ้นซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีปัญหาบางประการที่ต้องเร่งแก้ไขอยู่ครับอย่างเช่นการจับกุมคดีออนไลน์โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังมีจำนวนน้อยอยู่ครับส่วนการแก้ไขปัญหากฎหมายก็ยังล่าช้าครับและยังมีช่องโหว่ที่ทำให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยสามารถที่จะหลุดลอดออกไปได้ครับโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทางเทคโนโลยีครับก็จะมีการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ต่อไปครับ